Welcome back ค่ะสาวๆ Welcome to Special Sister Closet นะคะ วันนี้เป็นช่วงพิเศษ โอเคค่ะสาวๆ วันนี้เราจะมีการ unbox เราจะมีการ What's in my bag เราจะมีการ how to style this bag วันนี้คือการ featuring only นะคะแพนไปจ้า วันนี้กิกิเอาน้อง Vanity Case 2 รุ่นมา featuring ค่ะ ตื่นเต้นไหม อยากดูไหม อยากดูกดไลค์กด subscribe ถ้าไม่งั้นไม่ให้ดูนะจ้า พร้อมหรือยัง ไปเลยจ้า โอเคค่ะสาวๆ ถึงช่วง featuring แล้วจ้า ระหว่างน้อง Mini Vanity Case Caviar Skin นะคะ กับน้อง Chanel Mini Vanity Case 21A Métier d'Art โอ้ยชื่อยากเนาะสาวๆ featuring กันเลยดีกว่าจ้า โอเคค่ะสาวๆ เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ น้องคาเวียของเราเดี๋ยวขอเรียกว่าน้องคาเวียกับน้อง Métier d'Art นะคะ น้องคาเวียของเราเนี่ยก็จะมาในลักษณะหนังคาเวียเนาะก็เหมือนเดิมทุกคน Diamond Shape อันนี้ก็เป็นหนัง calfskin กับ Diamond Shape ทุกคน Diamond Shape ไซส์เท่ากันไม่มีอะไรต่างนะจ๊ะ แค่ต่างกันที่หนังนะ การเย็บจับของเขาเหมือนกันเลยนะจ๊ะ ทีนี้เราจะมาดูdetail ของสาย สายของน้องเนี่ยคาเวียร์ใบนี้นะคะ เป็นสาย gold ผสม silver มันจะไม่ได้ออกทองมาก แต่ Métier d'Art เนี่ยเขาจะมีความ antique gold นะคะ เห็นชัดเลยนะ นี่นะสาวๆ เห็นชัดนะคะ ส่วน zipper เหมือนกันเป็นเปิด two ways นะคะ ก็คือมี2ซิป เดี๋ยวนะ เห็นไหม 1 2 3 ก็เป็น2ซิปปิดหน้าหลังได้เหมือนกันนะคะ zipper ไม่ได้มีความต่าง ฐานของน้องลักษณะการเย็บเหมือนกันนะคะไซส์ด้านข้างเหมือนกัน ความหนาทุกอย่างไซส์ทุกอย่างเหมือนกันนะคะ ที่แตกต่างเลยคือ top ของมันเห็นไหม ตัวนี้จะเป็นมีกลมๆ ซึ่งสายจะสอดเข้าข้างในตัวน้องได้ เวลา adjust ก็จะใช้ลักษณะผูกเอานะคะ ส่วนตัวนี้ Métier Art ของน้องเนี่ยก็จะเป็นห่วงหนักๆสี antique gold นะคะ สอดสายแล้วใช้ลักษณะ adjustable เอา จะผูกก็ได้แต่ว่าฟังก์ชันเขาทำให้มาแบบ adjustable เนาะ สิ่งสำคัญเลยโลโก้ของน้อง โลโก้ของน้องตัวนี้ ด้านนี้นะคะ จะเป็นเล็กน่ารัก เนาะแล้วก็จะเป็นไม่ได้สีทองมาก ส่วน Merdier Art เนี่ยเขาก็จะเป็นสีโกที่ตัวใหญ่ขึ้น แล้วก็สีโก แล้วก็มีโลโก้ Double CC Stamp อยู่ข้างบนอีก ข้างในของน้อง กิกิต้องขออภัยกับคลิปรีวิวน้องChanel 21A นะคะ ครั้งที่แล้วบอกว่าตัวนี้ เป็นสีดำจริงๆแล้วข้างในเนี่ยเป็นผ้าบุสีเดียวกันเลยสาวๆ สีเลือดหมู แล้วก็โลโก้ก็เป็นสีเดียวกันนะคะ ส่วนข้างในก็มีช่องลิปสติกเหมือนกันด้วย ไซส์เท่ากันเลยจ้ะ ไม่ได้ต่างกันเลยนะคะ โอเคค่ะสาวๆ ก็หวังว่าสาวๆ จะชอบการ featuring ของกิกินะคะ โอเคค่ะสาวๆ มาถึงช่วงสุดท้ายอีกแล้วนะคะ ก็เสียใจมากๆเลยที่จะต้องจบช่วงสุดท้ายอีกแล้ว ก็หวังว่าสาวๆ คงชอบการที่กิกิเอาน้องมา featuring กันนะคะ ถามว่าพี่กิกิคะ หนูควรจะเลือกใบไหนดีคะ ถ้าหนูมีงบประมาณจำกัด ดูที่การแต่งตัวนะคะสาวๆ ถ้าเกิดหนูชอบเป็นคนสบายง่ายๆ ไม่ได้แบบแต่งตัวที่แบบต้องไปงาน ก็ตัวเนี้ยพี่กิกิรู้สึกว่ามัน simple แล้วมันก็ไปทั้งงานกลางคืน แล้วก็ใส่เดินเที่ยวเล่นกลางวันไปชิวๆกับเพื่อนได้ แต่ตัวเนี้ยกิกิรู้สึกว่าใส่แล้วอ่ะคนจะมองว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนั้นสะพายอะไร เฮ้ยผู้หญิงคนนั้นไปซื้อมาจากไหน มันจะเป็นเป้าสายตานะคะสาวๆ เลือกเอานะจ๊ะ เป้าเล็กๆ หรือจะเป็นเป้าใหญ่ๆสำหรับพี่กิกิเลยนะ พี่กิชอบทั้งสองใบ ฟังด้วยความที่ว่าฟังก์ชัน detail มันต่างกัน หลายๆคนอาจจะคิดว่าโหยพี่กิคะช่วงนี้หนูมีงบประมาณน้อยก็คิดกันเนาะว่าฟังก์ชันของตัวเองอะชอบแบบไหนสำหรับพี่อะพี่ชอบ พี่คิดว่าพี่จะเอาใบเนี้ยไปเดินชิลๆกลางวัน ส่วนถ้าไปงานกลางคืนเนี่ยพี่ก็จะสะพายตัวนี้ไป แล้วด้วยความที่ว่าโลโก้ Chanel มันใหญ่ พี่รู้สึกว่ามันเตะตามากกว่าใบนี้ ส่วนราคา พุ่งไปแล้วจ้า to the moon ทั้งคู่เลย น้องๆคะ ถึงแม้ว่าตัวนี้จะเพิ่งออกมานะ แต่ตอนนี้ทาง Store Chanel ได้ปรับราคาไปแล้วนะคะ ราคาก็พุ่งไปแล้ว แล้วมันก็หายากทั้งสองตัว เอาเป็นว่าใครเก่ง ใคร lucky สามารถจับน้องได้ก็เก็บน้องไว้ให้ดีๆนะจ๊ะ เพราะว่ากิกิบอกเลย ตัวเนี้ยคนยังหากันไม่ค่อยได้ แล้วทุกคน Merdier Dart Oh my goodness จะหากันได้ไหมล่ะคะ เพราะว่าขนาดเซลล์ที่เนี่ยยังบอกเลยว่ากิกิ you ต้องรีบนะ ตอนแรกพี่กิเห็นพี่กิไม่ได้อยากได้ แต่พอมาเห็นตัวจริง โอเค ทำงานวนไปจ้า ทำงานวนไปจ้า ตอบสนองตัณหาของตัวเองนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบการ featuring ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดคอมเมนต์ กระทืบมาเลยจ้ะ กระทืบพี่กิมาเถอะ พี่กิขอร้อง กระทืบมา sub พี่มา พี่อยากให้ sub ของพี่สูงขึ้น sub เละๆมาเลยจ้ะ ใครมีคำถามมีอะไร ต่อใส่มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่กิกิมี เวลาก็จะรีบตอบละกันเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เราต้องลากันไปก่อนนะ คราวหน้าพี่กิจะเอาอะไรมา featuring คอยดูกันนะจ๊ะ อย่าลืมจ้ะ บาย